เดี๋ยวพาดูการสาดดินของหาง TT หน่อย ดูครับ ดูการพลิกกบเป็นไง สวัสดีครับผม จะเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องเพทาย Channel โอ้โห นานแล้วครับผมไม่ได้เจอสุดหล่อ 6640 ต้าวม่วงตัวแรง วันนี้เขามาพร้อมหางพรวนนะครับ หาง 6 โครงหาง เอ้ย หาง 5 โครงหาง 6 นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ใช้หางของ TT นะครับผม บอกเลยว่าการพลิกกบหญ้านี่สุดยอดจริงๆนะครับ ดู สาดดินดีขนาดนะครับ หาง TT นี่ หายากแล้วนะครับผมทุกวันนี้ แกนเล็ก โอ้ ต้าวม่วง ต้าวม่วง บ่ได้พ้อกันโดนครับผม เอา เปิดฤดูกาลล้มตออ้อย มื้อนี้เพิ่นกะมาอุ่นเครื่องรถนะครับ ไถขาตออ้อยประมาณ 4 ไร่นะครับ แต่ว่าแปลงยาว แปลงยาวมาก ไถแป๊บเดียวก็แล้ว ดูการสาดดินของหาง TT นะครับผม ไม่ได้เจอกันนานยังหล่อเหมือนเดิมครับ ต้าวม่วงคันนี้ รถได้มาจากสุภกิจแทรกเตอร์นะครับ สีสันนี่จี๊ดจ๊าดโดนตาโดนใจ ถูกใจวัยรุ่นขนาดครับผม อ่ะ เดี๋ยวถ่ายจะข้าวครับ ถ่ายเพิ่นขึ้นมาก่อน มา เดี๋ยวพาดูการสาดดินของหาง TT หน่อย ดูครับ ดูการพลิกกบ เป็นไง สาดดีมากเลยครับผม ไว้ใจเขาเลย TT นี่ หญ้ารกๆ อย่างนี้นี่ สุดยอด ฮะ เป็นจั่งใดครับผม หลังจากที่ได้มาชม 6640 ต้าวม่วงนะครับ ไถล้มตออ้อย หญ้าหกๆ แบบนี้ครับ กับหาง TT นะครับผม หาง 5 โครงหาง 6 เป็นไงครับผม โอ้ย บอกเลยว่าหางตัวนี้ล้มหญ้าดีขนาดครับ เพราะว่า 6640 เสี่ยรันก็ใส่ตัวนี้คือกัน เป็นไงครับ สุดยอดไหม เนี่ยครับ ดูดิ ก่อนไถกับหลังไถเป็นยังไงครับ โอ้โห บอกเลยว่าสุดจัด เนี่ย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ด้วย นี่ครับ หญ้าลุกๆ เลย เป็นไง โอ้ ของแท้อีหลีครับ ไถดี ไถลึก กบหญ้าดี การันตีเลยนะครับ นี่ ตัวนี้เลย แต่ว่าบ่รู้ว่าซุมื้อนี่เขาเจ้ามีขายบ่บุนี่ มันเป็นหาง TT นะครับผม ไถเข้าลึกสาดดินไกลนะครับ อ่ะ น้องน่าจะเข้าต้นไม้นะครับ เอาครับผม คลิปนี้ก็พามาชม 6640 ต้าวม่วงของน้องนะครับ นานๆเจอกันที ก็ยังคงหล่อ แล้วก็ดุดันเหมือนเดิม นี่ครับ ไถสวนแบบชิวๆเลย ไม่ต้องเร่งรถเยอะนะครับ รถมันแรงอยู่แล้ว อันนี้เป็นรถปี 96 นะครับ ซื้อมาจากสุภกิจแทรกเตอร์นะครับ บิวสีมาอย่างแจ่มเลยนะครับ 1 ปีผ่านไปก็ยังคงสดใสเหมือนเดิมนะครับ สีรถ อ่ะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ